สินค้าตัวนี้เป็น คีย์การ์ดสำหรับ ล็อกตู้นะฮะ ล็อกตู้หรือลิ้นชักนะฮะ เป็นขนาดเล็กกระทัดรัดนะมี2สี สีขาวกับสีดำ ใช้แบตเตอรี่นะ ใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ แบตเตอรี่ 3A นะครับ4ก้อน ตัวนี้เป็นปุ่ม รีเซ็ตนะฮะในกรณีที่ ลืม password โรงงานนะฮะ ก็กดเปิดฝามาแล้วก็กดปุ่มตัวนี้ไว้นะ กดนะ กดแช่ไว้นะไฟสีเขียวขึ้นนะครับก็มันจะคืนค่าเป็นค่าโรงงานนะ รหัสโรงงานก็จะเป็น เลข0 8ตัวนะครับ แล้วก็ รหัสที่ใช้เปิดประตูจากโรงงานนะเปิดสำหรับปลดล็อกนะ รหัสจากโรงงานก็จะคือเลข1 4ตัวนะครับ ในชุดเขาก็จะมีตัวนี้มาตัวหนึ่งนะฮะถ้าสีขาวจะมีสีขาวกับสีดำนะก็คือจะมี คีย์ให้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวล็อกตัวหนึ่งนะแล้วก็จะเป็น ชุด สำหรับ ล็อกสลักด้านในนะที่เอาไว้ติดด้านในตู้นะ เป็นตัวล็อกตัวนี้ไว้นะ เป็นในรูปของ ตู้ล็อกเกอร์อะไรพวกนี้เวลาเขาปิดเข้าไปมันก็จะไปดันมันนี้ปุ๊บแล้วก็จะล็อกอย่างนี้นะ อุปกรณ์ที่เขามีให้มานะ อันนี้เครื่องนี้ยังไม่ได้เซ็ตนะเครื่องยังไม่ได้เซ็ตก็ มันก็จะเป็นค่าที่มาจากโรงงานนะก็จะเป็นเลข1 4ตัวสำหรับปลดล็อกนะ ถ้ามันผ่านก็ไฟเขียวขึ้นนะครับ ส่วน รหัสโรงงานนะฮะรหัสเข้าเครื่องนะ ที่มาจากโรงงานก็จะเป็นเลข0 8ตัวนะ เป็นเลข0 8ตัว ในกรณีที่เราจะต้องการจะเปลี่ยนรหัส ผ่าน เข้าเครื่องนะฮะ เขาจะให้เรากด ตัว Enter นี้ค้างไว้นะแล้วก็ กด รหัสของโรงงานเข้าไปก่อนนะ เสร็จแล้วก็กด Enter อีกทีหนึ่งนะแล้วเราก็กดรหัสใหม่นะรหัสใหม่ก็จะใช้ได้ตั้งแต่4ตัวนะถึง10ตัวนะฮะ รหัสโรงงานก็คือเอาไว้เข้าเพื่อไปจัดการเครื่องนะฮะเกี่ยวกับการตั้งค่าของเครื่องเช่น ต้องการจะให้แบบ กดรหัสปลดล็อกแล้วก็ให้มันล็อกค้างไปเลยนะไม่ให้มันออโต้นะ ก็สามารถตั้งได้นะ หรือว่าจะให้มันเป็นออโต้แบบนี้ก็ได้ก็คือกด นะแล้วก็ เลข เลข1 4ตัวนะของโรงงาน นะแล้วมันก็จะเป็นออโต้ปิดล็อกเข้ามาเองนะปิดล็อกเข้ามาเอง เวลาเราปิดปุ๊บเนี่ยสลักตัวนี้มันก็จะดันเข้าไปเหมือนกับเราปิดประตูลูกบิดนะฮะมันก็จะดันเข้าไปปุ๊บมันก็จะล็อกนะเวลาจะเปิดเราก็มากดรหัสเปิด แต่ว่ามันก็จะมีฟังก์ชันที่ว่าปลดล็อกค้างนะเวลากดแล้วก็ มันก็จะล็อกค้างเลยนะเดือยมันจะไม่วิ่งออกมาแล้วเวลาปิดเข้าไปปุ๊บเราก็กดรหัสอีกทีมันก็ถึงจะล็อกนะก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้ไว้นะ ว่าให้เลือกใช้นะ ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะมี ให้เปิดเป็นเหมือน ป้องกันคนแอบดูรหัสอะไรพวกนี้นะสมมุติว่า เราตั้ง รหัสไปแล้วเนี่ย4ตัวใช่ไหมฮะเกิดว่ามีเพื่อนหรือมีใครมาอยู่ข้างๆเราเนี่ยกลัวเขาจะรู้รหัสเนี่ยเราสามารถที่จะกดตัวเลขได้ถึง10ตัวนะ10ตัว โดยที่ว่าจะต้องมีรหัสผ่านของเราอยู่ในกลุ่มตัวเลขตัวนั้นนะสมมติว่าเราตั้งตัวเลขไว้ที่ เลข3 4ตัวใช่ไหมฮะเราก็จะอาจจะกด1 2 3 4ใช่ไหมฮะแล้วก็กดเลข3 4ตัวนะฮะ ก็จะเป็น8ตัวแล้วก็กดเลขอะไรต่อเข้าไปอีกนะฮะ หลังจากที่เรากด เสร็จเรียบร้อยเรากด enter เข้าไปปุ๊บประตูก็จะเปิดนะซึ่งคนที่จะมาดูก็คือคงจำรหัสไม่ได้เพราะว่ามันหลายตัวนะ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เขามีมาให้นะเราก็ต้องเข้าไปเปิดตัวนี้เปิดฟังก์ชันเพื่อ ให้มันทำงานตามที่เราต้องการนะ ทีนี้ มาดูวิธีการใช้งานเปลี่ยนมาดูวิธีการเปลี่ยนรหัสก่อนนะเปลี่ยนรหัสเข้าเครื่องนะ คือรหัสเข้าเครื่องเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนก่อนที่เราจะเปลี่ยนรหัส ปลดล็อกนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนรหัสปลดล็อกก่อนนะฮะแล้วเรามาเปลี่ยนรหัสเข้าเครื่องนะไอรหัสปลดล็อกที่เราเคยเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันจะคืนค่ามาเป็นเลข1 4ตัวเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องตั้งรหัสเข้าเครื่องก่อนนะเบื้องต้น ก็รหัสเข้าเครื่องนะจะเป็นเลข0 8ตัวเนี่ยวิธีตั้งรหัส ก็เขาจะให้กด enter นะค้างไว้ไฟสีเหลืองก็พริบใช่ไหมแล้วเราก็กดรหัสโรงงาน นะแล้วเราก็กดนะไฟเขียวขึ้นผ่านใช่ไหมฮะแล้วเราก็ตั้งรหัสของเราเองนะเราอาจจะตั้ง 1 2 3 4 5 6 ก็ได้นะแล้วกด enter นะ ตอนนี้ก็คือรหัสโรงงานที่เคยเป็นเลข0 8ตัวก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 นะ ถ้าเรารู้ว่าคิดว่าใช่หรือไม่ใช่เราก็ลองกดดูนะ กด enter ค้างไว้แล้วก็กด 1 2 3 4 5 6นะผ่านใช่ไหมฮะผ่านในนี้เราก็จะทำฟังก์ชันอะไรนะเราก็จะกดตัวเลขตามที่เราต้องการจะเปิดใช้งานฟังก์ชันนั้นๆนะ ส่วนรหัสปลดล็อก ที่มันเป็น1111นะครับ ตัวนี้นะฮะ เราก็มาเปลี่ยนได้เหมือนกันนะฮะ หลังจากที่เราเปลี่ยนรหัส เข้าเครื่องแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะมาเปลี่ยนรหัสปลดล็อกนะฮะ เปลี่ยนรหัสปลดล็อกเนี่ยนะเขาก็จะให้เรา กด enter เนี่ย2ครั้งนะแล้วพอไฟสีเหลืองกระพริบนะ ไฟสีเหลืองกระพริบเราก็จะกดรหัสเก่ารหัสเก่าก็คือรหัสโรงงานของเขาหรือถ้าเกิดเราได้เปลี่ยนรหัสใหม่ไปแล้วเราต้องการจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ทำแบบเดียวกันนะก็คือใส่รหัสเก่าเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนรหัสใหม่เข้าไปนะ ก็กด enter 2 ครั้งใช่ไหมฮะ ไฟสีเหลืองกระพริบนะเราก็กดรหัสผ่านเก่านะ แล้วก็กดรหัสผ่านเก่านะ1111แล้วกด enter แล้วเราก็เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็น3333นะแล้วเรากด enter นะ ตอนนี้ก็คือไอ้รหัส111ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ มันจะปิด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 นี่คือใช้ไม่ได้ นะ ก็จะเป็นรหัสใหม่นะก็จะเป็น3333นะ ถ้าเราจะเปลี่ยน เราใช้รหัส3333ไปนานแล้วเราต้องการจะเปลี่ยนใหม่นะแล้วก็เข้า enter 2 ครั้งเหมือนเดิมนะแล้วเราก็กด333นะแล้วเราก็กด enter นะแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะเป็น4444นะ ทีนี้ไอ้3333ก็จะใช้ไม่ได้นะแล้วก็จะมาเป็น4444แทน นะอันนี้ก็คือวิธีเปลี่ยนรหัสปลดล็อกนะ กรณีที่เราลืมนะเราลืมรหัสปลดล็อกนะฮะ รหัสปลดล็อกที่เราเคยตั้งไว้ 4444 ใช่ไหมฮะ ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วเราเกิดลืมนะ เราเกิดลืม พอเราเกิดถ้าเราลืมปุ๊บเราก็ปลดล็อกไม่ได้นะแต่ว่าเราอาจจะจำรหัส เข้าเครื่องได้นะเราสามารถที่จะใช้รหัสเข้าเครื่องตัวนี้นะ เข้าไปแล้วก็ไปกดตัว C นะเพื่อล้างรหัสปลดล็อกนะ พอล้างรหัสปลดล็อกปุ๊บไอ้รหัสปลดล็อกที่เราเคยตั้งไว้มันก็จะกลับมาเป็นเลข1 4ตัวเป็นค่าโรงงานนะ วิธีนะวิธีที่เราจะคืนค่าของรหัสปลดล็อกนะฮะ เราจะให้เรากดรหัสเข้าเครื่องนะ กดรหัสเข้าเครื่องนะถ้าเราจำได้นะครับ1 2 3 4 5 6นะแล้วเราก็กด enter นะไฟสีเขียวขึ้นใช่ไหมฮะแล้วเรากดตัว C นะ พอกดตัว C ปุ๊บเนี่ยไอ รหัสที่เราเคยตั้งไว้ปลดล็อก 4444 เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ นะเพราะว่ามันจะถูกคืนค่าไปนะเพราะเราได้ยกเลิกไอรหัสปลดล็อกตัวนี้ไปแล้วนะมันก็จะคืนค่ามาเป็นเลข1 4ตัวเหมือนเดิมนะ ทีนี้เราก็ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะเราก็เข้าไปเปลี่ยนตามขั้นตอนเปลี่ยนรหัสปลดล็อกนะฮะ เหมือนที่เคยตั้งตอนแรกนะ กรณีถ้าเราต้องการ จะให้ ไม่ให้ล็อกอัตโนมัตินะให้ใช้ รหัส เปิดนะใช้รหัสเปิดแล้วก็ใช้รหัสล็อกนะ เราก็ต้องเข้าไปเปิดฟังก์ชันนี้นะครับ การเปิดฟังก์ชันนี้ ตั้งล็อกปลดล็อกด้วยรหัสนะก็จะให้เรากด ตัว C นะฮะตัว C แล้วก็ Enter นะแล้วก็เลข 4 แล้วก็ Enter แล้วก็ต้องใส่รหัสจัดการเครื่องของเรานะ เราก็จะกดตัว C นะกด Enter กดเลข 4นะกด Enter รหัสจัดการเครื่อง 1 2 3 4 5 6นะแล้วก็เครื่องหมาย Enter นะ ตอนนี้เครื่องมันจะล็อกค้างนะฮะมันจะล็อกค้าง ถ้าเราต้องการจะให้มันล็อกเนี่ยหลังจากที่เราปิดประตูเข้าไปแล้วนะเราก็ต้องกดรหัสนะมันก็จะล็อก นะ จะล็อกเองนะครับ อันนี้คือ เราตั้งฟังก์ชันที่ ล็อกเองก็คือ เปิดแล้วก็มันก็จะเปิดค้าง ถ้าจะล็อกก็คือต้องมากดรหัสอีกครั้งถึงจะล็อกนะ ถ้าเราจะเอากลับคืนไปเหมือนเดิมนะ ให้มันเป็นแบบ auto นะ ก็เข้าฟังก์ชันเดิมนะ <coughs> เข้าฟังก์ชันเดิมนะ ก็ กดเลข5นะ ก็คือ ตัว C ใช่ไหมฮะ ตัว C แล้วก็ Enter นะ แล้วกด5นะ แล้วกด Enter แล้วก็รหัสจัดการเครื่อง 1 2 3 4 5 6นะ แล้วกด Enter ตอนนี้เครื่องก็จะเป็นล็อกอัตโนมัติเหมือนเดิมนะ ล็อกอัตโนมัติเหมือนเดิม นะ ก็เวลาเราปลดล็อกมันปลดล็อกปุ๊บสักพักมันก็จะล็อกเองนะ นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะ ฟังก์ชันป้องกันการแอบดู การกดรหัสนะ สมมติว่า มีคนอยู่หลายคนอะไรพวกนี้ แล้วเราต้องการจะเปิดตู้นะ กลัวเขาจะรู้ว่าเราใช้รหัสอะไรนะ ซึ่งปกติเนี่ย เราก็จะใช้แค่ รหัสที่เราตั้งขึ้นมา4ตัวใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราตั้งฟังก์ชันนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะกดรหัสได้เป็น10ตัว โดยที่มีรหัสของเราจริงๆอยู่ในกลุ่มนั้นนะ สมมุติว่าเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ตั้งฟังก์ชันนี้เนี่ยนะ สมมุติว่าเรากดเนี่ย 1 2 3 4 5 แล้วเรากด 3 3 3 3 นะ มันจะไม่เปิดใช่ไหมฮะ เราต้องกดเฉพาะรหัสของเรามันถึงจะเปิดใช่ไหม แต่ถ้าเรา เปิดฟังก์ชันป้องกันแอบดูรหัสผ่านปุ๊บเนี่ย เราสามารถจะกดตัวเลขได้หลายตัวนะ ก็วิธีการเปิดป้องกันแอบดูรหัสผ่านนะ เขาก็จะให้เรากดตัว C นะ ตัว C นะ Enter แล้วก็เลข 6 แล้วก็ Enter รหัสจัดการเครื่อง นะอันนี้เท่ากับเราเปิดฟังก์ชันป้องกันแอบดูรหัสผ่านนะ เรามีรหัสจริงอยู่เลข 3-4 ตัวใช่ไหมฮะ ถ้าเราต้องการจะเปิดประตูโดยที่มีคนอยู่แบบคนมองอยู่เงี้ยนะ เราก็เปิดได้เลยตามสบายเลยนะเรากดเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 อะไรก็แล้วเราก็มีรหัสของเราจริงๆ4ตัวนะแล้วกดอะไรมั่วๆไปนะ เรากด enter นะมันเปิด ซึ่งคนที่ดูปุ๊บจะจำรหัสเราไม่ได้ก็ไม่รู้ว่ารหัสของเราตัวไหนใช่ไหมเพราะว่ามันเยอะมากจำไม่ได้นะ เนี่ย ถ้าเราใช้รหัสจริงๆของเรา4ตัวก็ได้จริงๆถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้นะ เราสามารถที่จะใช้รหัสของเราจริงๆ4ตัวก็ได้หรือเราจะใช้รหัสมั่วก็ได้นะ ใช้รหัสมั่ว ถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้นะแต่ถ้าเราไม่เปิดฟังก์ชันนี้ถ้าเรากดมั่วๆแล้วกดรหัสมาอันนั้นมันจะไม่ทำงานนะ วิธีปิดนะถ้าเราจะปิดเราไม่ใช้ฟังก์ชันนี้เราก็ ปิดการป้องกันแอบดูรหัสผ่านแล้วก็กด ตัว C นะ Enter แล้วก็ X7 Enter รหัสเข้าเครื่องนะ อันนี้เท่ากับเราปิด ฟังก์ชันการป้องกันแอบดูรหัสผ่านนะถ้าเรากดมั่วๆแบบเมื่อกี้เนี่ยมันไม่เปิดนะ มันจะไม่เปิดมันจะเปิดแต่เมื่อเรากดรหัส ถูกต้องเท่านั้น นะถึงจะเปิด นะ เครื่องรุ่นนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ากดผิดประมาณ3ครั้งเนี่ยนะ เครื่องมันจะไม่ทำงานนะ เครื่องมันจะหยุดทำงานนะต้องรอประมาณสัก3นาทีนะมันถึงจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง หรือกรณีที่เราลืม รหัสเข้า เครื่องนะ เราไม่สามารถที่จะรีเซ็ตอะไรได้เลยนะฮะ คือต้องงัดเครื่องอย่างเดียวนะงัดเครื่องงัดประตูนะ เพราะว่ามันไม่มี ปุ่มอะไรที่จะมารีเซ็ตหน้าเครื่องได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตั้งแล้วเราจะต้องจำรหัสเข้าเครื่องให้ได้นะคือรหัสปลดล็อกจำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องจำรหัสเข้าเครื่องให้ได้นะเพื่อจะแก้ไขได้ ในกรณีที่แบตอ่อนอะไรพวกนี้จะมีไฟสีแดงขึ้นนะให้เรารีบเปลี่ยนแบตเตอรี่ แต่ถ้าแบตมันหมดจริงๆเครื่องไม่ทำงานนะก็ เอาสาย mini USB นะมาเสียบนะ power bank นะของมือถือมาเสียบเข้านี่นะแล้วก็ เปิดใช้งานได้ปกตินะแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เข้าไปนะ จะมีช่องเนี้ยช่อง mini USB นะ สำหรับเสียบเวลาฉุกเฉินนะเวลาแบตเตอรี่หมดนะ การติดตั้งก็ คง ถ้าเป็นช่างก็น่าจะติดตั้งกันได้นะมันก็เหมือนกับติดตั้งกุญแจตู้ฮะ ถ้าเป็นตู้ที่เขามีกุญแจทองเหลืองกลมๆอยู่แล้วเราก็อาจจะไม่ต้องเจาะรูเอาสายออกนะก็คือ วิธีเราก็อาจต้องทำเอากระดาษ A4 มาใช่ไหมแล้วเราก็มาทาบเครื่องลงไปแล้วก็เอาปากกาวงนะให้เป็นรูปเครื่องนะแล้วก็เอากระดาษมาทาบนะ เพื่อ mark รู เพื่อ mark รูนะมันจะมีตำแหน่งรู4รูนะซึ่งตัวนี้เราต้องยึดจากด้านหลังตู้ออกมานะ เนี่ยแล้วก็ mark รูแล้วก็กดนะพยายามกดแรงๆให้มันพอเห็นตำแหน่งของรูน็อตนะ4ตัวนะพอเราได้เครื่องหมายแล้วเราก็มาเจาะตามตำแหน่งของมันนะเจาะให้เป็นรูเล็กๆเนี้ยนะเสร็จแล้วเราก็เอาไปทาบ ที่บานตู้นะให้มันตรงกับ เยื้องกับรูกุญแจนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเพื่อที่จะเอาสาย เส้นนี้ลอดออกมาได้นะเพราะว่ามันจะมีสายตัวนี้อยู่นะ สายตัวนี้ นะ ก็คือต้องเอาสายตัวนี้ลอดออกมานะ ก็คือถ้ามันมีรูกุญแจเก่าอยู่แล้วเนี่ยเราก็ใช้ลอดออกมาจากรูกุญแจเก่าได้เลยนะ ลอดออกมานะพอสายลอดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็สายลอดเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราก็เสียบ เข้าเครื่องใช่ไหมฮะ เสียบเข้าเครื่องเสร็จปุ๊บแล้วก็ ดูความหนาของตู้นะว่าตู้มันจะหนาแค่ไหนนะเพราะว่าเราจะต้องเอาสายส่วนหนึ่งมาเก็บไว้ข้างในนี้นะสายที่มันเหลือนะ มาเก็บไว้ข้างในนี้แล้วเราก็ นะปิดตู้ปิดเข้าไปตามตำแหน่งของมันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ นะเสร็จแล้วเราก็ไขน็อตด้านหลังนี่4ตัวนะ ล็อกไว้ใช่ไหม ส่วนตัวนี้ก็ติดด้านหลังตู้นะติดด้านหลังตู้ ติดเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะก็เขาก็จะไปติดอยู่ที่ เนี่ยที่นั่นนะ ติดอยู่ที่ข้างตู้อะ